ที่ให้เช่า
นะครับ วันนี้มาดูงานศึกษาดูงานที่โรงเรียน
มีทั้งแพที่เป็นแพพักแล้วก็เป็นแพที่เป็นคาเฟ่
อนุบาล
หลายๆท่านถ้ามาช่วงกลางวันนะคะเราจะเห็น
เมืองชัยนาทไม่ พูดผิดนะครับ ไม่ใช่ชัยนาท
แพที่สแกกรังนะคะบางส่วนนะคะที่เขาดัดแปลงมาทำเป็น
อุทัยธานีนะครับ ตอนนี้เราก็ล่องแม่น้ำสแกกัง
ร้านกาแฟ ก็ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ชอบทานกาแฟแล้วก็
โดยเรือมอญนะครับ แม่น้ำสแกกังก็ใครอยากจะมาล่องมานะครับ
ส่วนใหญ่ไม่ใช่คอกาแฟเท่าไหร่แต่เป็น
ล่องแพ
สาย
นะครับ จะสวยงาม
เขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายรูปมากกว่านะคะซึ่ง
ข้างๆนะครับ อย่าง
อุทัยธานีเราตอนนี้ก็มีแล้วซึ่งหลายๆคนเคยมา
กะลาสีเราก็ นะครับ
สมัยก่อนบอกว่า
หน้าตาดีหล่อเหลานะครับ
ไหนอยากให้มีโฮมสเตย์จังอยากให้มีคาเฟ่จังตอนนี้ตอบสนองลูกค้า
กะลาสีนี่ ขับเรือมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทุกจุดนะคะรวมถึง
ตั้งแต่ป .6 อ่ะ
ที่พักที่อยู่ริมน้ำด้วยนะคะตรงนี้เป็นโซนศาลากลางเนาะ
ตั้งแต่ป .6 นะครับ แกขับมาตั้งแต่ป .6 นะครับเพราะแก
ที่เราจอดรถกันเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็น
ไม่ไปเรียนนะฮะแกหนีเรียน
ศาลากลางประจำจังหวัดอุทัยธานี
โอ้ยรุ่นผมมาเรียนเสียเวลา
นะคะ
<laughs> เสียเวลาเนาะ
ก็จะมีเป็นลักษณะของตัวอำเภอเมืองก็จะโอบล้อมไปด้วยแม่น้ำแล้วก็
ขับเรืออ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็นะครับ ยากไหมครับ ขับเรือ
ภูเขา
ถามยากไหมถ้าคนเป็นก็ไม่ยากคนไม่เป็นก็เอาไม่ได้อ่ะ
นะคะ ฝั่งทางนี้ที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆนะคะปกคลุม
นะ
เพราะมันไม่มีเบรก
ไปด้วย ต้นไผ่แล้วก็
เคยเจอปัญหาอุปสรรคไหม
กล้วยเล็บมือนาง
ที่
ก็มีที่นี่ไม่มีแม่น้ำเล็ก
ฝั่งนี้เป็นพื้นที่ของเกาะน้ำจืดนะคะชื่อว่า
แม่น้ำเล็ก
เพราะผมอยู่อยุธยามาก่อน
เกาะเทโพ
อยุธยาเจออะไร
เป็นเกาะที่มีเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่
ผมเรือลากจูงอ่ะ
นะคะ10,000 กว่าไร่
เหรอ
ผมอยู่เรือลากจูง
นะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแหล่งทางการเกษตรแล้วก็เพาะพันธุ์
เจอเรือลากจูงทำให้ อุบัติเหตุที่เกิดคืออะไร
ก็
ปลา
ดึงไม่พ้นสะพานนะ
น้ำจืดของอุทัยธานี
ดึงไม่พ้นสะพานต่อหม้อ
นะคะ ที่หลายคนบอกว่า
อ๋อ
มาอุทัยธานีแล้วที่เลี้ยงเยอะที่สุดเลยก็คือปลาแรดนะ
โดดไม่ได้แล้วพวกนี้ หน้าน้ำหน้าเนี้ย
ไอตัวนี้คือตัวบังคับหางเสือ
ปลาแรดเป็น GI ของจังหวัดอุทัยธานี
เรื่อง
หรืออะไร
นะคะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ส่วนใหญ่ปลาแรดที่เลี้ยงก็คือของชาวแพเนี่ยเขาจะเลี้ยงในกระชัง
อ๋อ นะครับ นี่คือแม่น้ำสแกกังนะครับ
แต่ถามว่าจังหวัดอื่นเขาเลี้ยงไหมจังหวัดอื่นก็เลี้ยงแต่ที่เขาประสบความสำเร็จน้อยกว่าอุทัยธานีเพราะว่าเขาเลี้ยงในบ่อดิน
ปลาในแม่น้ำสายนี้ที่ขึ้นชื่อนะครับ แรด ปลาแรด
ของเราเลี้ยงในกระชังปลามันจะไม่สัมผัสกับ
นะครับ
โคลนหรือว่า พวกเขาเรียกว่าพวกความขุ่นของดินด้านล่างเลยตะกอนเลยนะคะของสแกกังเนี่ยเขาจะเลี้ยงปลาในกระชังปลามันจะลอยตัวเหนือน้ำไม่สัมผัสกับโคลนนะคะของเราเนี่ยไปประกวดแล้วได้รับรางวัลชนะเลิศมาเกล็ดหนาหน้างุ้มเนื้อนุ่มแน่นหวานรับประทานแล้วไม่มีกลิ่นโคลนนะคะเป็น
นะครับนี่ภายในเรือ
signature ของเขาแต่ว่าปลาแรดที่สแกกรังเนี่ยมันมีสองสายพันธุ์เมื่อกี้ไปดูอะไรนะเห็นอาจารย์เขาบอกมาใช่ไหมเขาไม่ได้บอกหรือเปล่าว่าเขาเลี้ยงไว้สองสายพันธุ์เขามีสายพันธุ์แรดมากกับแรดน้อย สองสายพันธุ์ไอ้
พันไหนอ่ะ ฮะ
ตัวไหนแรดมากหน่อยก็เลี้ยงประมาณ9
พันไหน
ถึง 10 เดือน
อร่อยฮะแรดมากแรดน้อยฮะ
อยู่ที่คนกินด้วย อย่าเพิ่งตีความหมายหนูไปไกลจะบอกว่า
นี่ ยังไม่ทันกินเลยนะเนี่ย
อยู่ที่คนกินคือหมายถึงว่าอยู่ที่คนสั่งกิน
<laughs> ยังไม่ทันกินอาการออก
ใช่ไหมคะ บางคนสั่งต้มยำปลาแรดแล้วอร่อยบางคนสั่งแบบทอดแล้วก็อร่อยอันนั้นคือความหมายของผมหมายถึงว่าอยู่ที่คนสั่ง
เรามาแอบดูนะครับในเรือก็มีห้องน้ำพร้อมนะครับเนี่ยมีห้องน้ำ
นะคะ
สำหรับ ปลดทุกข์ปลดเบา
เกล็ดหนาหน้างุ้มเนื้อ
ตอนนี้แอบดูแม่ครัวนะครับโอ้โหแม่ครัว
เป็นสโลแก ของปลาแรดนี่ส่วนใหญ่
กำลังขมักเขม้นทำครัวกันในเรือเลยนะครับ
ปลาตัวธรรมชาติ
ทำกันสดๆ
พูดง่ายๆนะคะ
ทำกันจะๆนะครับนี่วิวยามเย็นของแม่น้ำสแกกัง
ปลาแรดส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเป็นปลาส้ม
อุทัยธานี แม่ครัวนะครับ
อันนี้ปลาส้มนี่เป็นปลาทู
มีลูกสาวสวยไหมฮะ
นะคะ
มีลูกสาวไหม
ขออนุญาตแนะนำเมนูอาหารก่อนที่จะไปไกลกันมากกว่านี้เดี๋ยวจะเอาปลาแรดหนูไปทำปลาส้มแล้วเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวเองนะ
แต่งงานยัง ฮะ 22 ยัง ไม่จบ ฮะ22 ม.4
ปลาแรดเนี่ยส่วนใหญ่ด้วยความต้องการของท้องตลาดมากเขาจะไม่แปรรูปพูดง่ายๆเลยก็คือว่าจะเพาะขายทอดตามร้านอาหารเนี่ย
มหาลัยเหรออ๋อ นึกว่า จบแล้ว นะครับเผื่อ ว่าจะจีบแม่แต่ก็มองไปที่ลูกสาวเนาะ
คือปลาแรดส่วนใหญ่จะไม่แปรรูปไปทำแดด
แม่ไม่ว่างแม่ไม่ว่าง
แม่ไม่ว่างนะ
เดียวไปทำปลาร้าแล้วก็ปลาส้มวิ่ง
แม่ไม่ว่าง ลูกว่าง
นะส่วนใหญ่แล้วก็คือไม่เอาไปทอดก็ไปต้มยำเพราะว่าความต้องการของท้องตลาดค่อนข้างมากแล้วราคาตอนนี้เนี่ย
แล้ววิทยากรล่ะวิทยากร
ว่างแล้ว
ไม่ว่างนะ
ปลาแรดพุ่งขึ้นไปประมาณกิโลละ100เพราะว่าเมื่อปี 2554 ปกติแล้วสแกกังเนี่ยระดับน้ำประมาณ
นะครับเรามาแอบดูห้องครัวเรียบร้อยแล้วครับ
7 เมตรก็คือเขื่อนเลี้ยงหินข้างบนนะคะแต่ว่าปีที่ท่วมเนี่ยมันท่วมไป 14 เมตรเพราะฉะนั้นปลาแรดที่อุทัยเนี่ย
นี่ ผอ. หนุ่มอนาคตไกลนะครับ
เขาบอกว่ามันหนีน้ำไม่ทันมันหลุดกระชัง
ไม่เหมือนผมนะครับไกลผู้ไกลคน
มันก็เลยทำให้ปลาแรดขาดแคลนมาตั้งแต่ปีนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นพวกทับทิมหรือสวายเนี่ยจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 7-8 เดือนแต่ของแรดของอุทัยเนี่ย
เคยมาไหมครับผอ.
มันต้องเลี้ยงประมาณปีกับ 6 เดือนนะคะ
พรสัน ผอ. พรสันนี่กี่ไม่เอกลักษณ์นะครับคือทรงผมแกจะทำไฮไลท์สีขาว
ฝั่งทางซ้ายมือนะคะเรากำลังจะผ่านสถานีจอดเรือดับเพลิงของเทศบาลซึ่งตอนนี้สถานีจอดเรือดับเพลิงของเทศบาลนะคะมีหน้าที่ดูแลเรือพระที่นั่งของสมเด็จพระเทพนะคะอยู่ในโดมสีขาวที่เป็นกระจกสีดำนะพระองค์ท่านเคยประทับนั่งครั้งเดียวนะคะจากที่เคยเห็น
นะครับ ครับตอนนี้เรากำลังสะพาน
นะคะเมื่อปี 2558 ประทับนั่งปีที่สร้างบ้านเสร็จซึ่งตอนนี้หนูพามาทางด้านใต้พามาดูหิ่งห้อยก่อนยังไม่ได้พาไปผ่านบ้านของสมเด็จพระเทพนะคะ